กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมอาจพลสันไตรภพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดศรีสะเกษพรรคภูมิใจไทย ผมมีเรื่องปรึกษาหารือกับท่านประธานโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องขอให้ท่านประธานได้พิจารณาปรับลดและยกเลิกเงินค่าอาหารสำหรับเลี้ยงสสในวันประชุมสภา ท่านประธานครับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ได้รับการจัดสรรงบประมาณสำหรับค่าอาหารที่เลี้ยงสสในวันประชุมสภาเนี่ยจำนวน ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท จากเดิมปี หกเจ็ด ได้ เจ็ดสิบสอง ล้านบาท ถึงแม้จะมีการปรับลดแต่ก็ยังเป็นเงินจำนวนมาก ซึ่งผมคิดว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศในขณะนี้เนี่ยที่พี่น้องประชาชนได้รับความยากลำบาก รายได้ลดค่าครองชีพสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประชาชนจำนวนมากต้องตัดค่าใช้จ่ายที่จำเป็นออก รัฐสภาในฐานะสถาบันสูงสุดของฝ่ายนิติบัญญัติควรทำตัวเป็นแบบอย่าง ข้าราชการสภามีเงินเดือนซื้อข้าวกินเอง แม่บ้านทำความสะอาดมีเงินเดือนซื้อข้าวกินเอง คนงานก่อสร้างคนขับรถแท็กซี่หารายได้ต้องซื้อข้าวกินเอง สสมีเงินเดือนมีค่าตอบแทน แต่กลับได้กินข้าวฟรี ผมคิดว่าไม่เหมาะสม งบประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาทที่เราได้รับจัดสรรทุกปี สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการไปเพิ่มงบอาหารกลางวันให้กับน้องๆเด็กนักเรียน แม้กระทั่งไปซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ หรือปรับปรุงที่พักของครู หมอ พยาบาล แม้กระทั่งตำรวจ หรือไปสนับสนุนโครงการข้อตกลงคุณธรรม เพื่อแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน การตัดงบค่าอาหารของสภา ไม่ใช่เพียงการลดรายจ่าย แต่เป็นการส่งสัญญาณว่าผู้แทนราษฎร พร้อมเริ่มต้นจากตัวเอง เราพร้อมเสียสละ และพร้อมสร้างมาตรฐานใหม่ของการใช้งบประมาณอย่างมีจิตสำนึก ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงขอเสนอท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร พิจารณาในสมัยประชุมหน้าให้งดอาหารวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรออกทั้งหมด โดยสามารถเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และให้สำนักงานเลขาธิการสภานำเงินงบประมาณส่วนนี้ส่งคืนกระทรวงการคลัง เพื่อให้รัฐบาลนำไปใช้ในโครงการที่ประชาชนจะได้ประโยชน์โดยตรง พร้อมกันนี้ขณะนี้เราอยู่ในห้วงของการจัดทำงบประมาณปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ ผมขอให้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร งดการตั้งงบค่าอาหารสำหรับสส เพื่อให้สภาชุดนี้สภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบหก ของพวกเรา ได้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่า สภาที่กล้าเริ่มต้นจากตัวเอง โดยการสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อคืนประโยชน์ให้กับประชาชน ผมก็ขอฝากท่านประธานด้วยนะครับ แล้วก็ ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ผมหารือท่านในวันนี้เนี่ยอาจจะกระทบกับหลายท่าน แต่ว่า ด้วย จิตสำนึกและเราก็คงอยู่ในสภาแห่งนี้อีกไม่กี่เดือน หากอะไรที่ทำและเป็นประโยชน์กับประชาชนได้ก็อยากจะให้ทำขอบคุณครับ